มาครับกับ Canon EOS R8 ตัวใหม่ล่าสุดของเขานะ ตัวนี้เป็น Full Frame ด้วยฮะ แล้วราคาก็เปิดออกมา ห้าหมื่น กว่าบาทเท่านั้นเองฮะ โอ้โห หลายคนบอกว่าตัวนี้น่าสนใจมากฮะ อาจจะเป็นกล้องที่ขายดีแล้วก็น่าสนใจที่สุดในปีนี้เลยก็ว่าได้ฮะ มีฟังก์ชันเด็ดๆมากมาย แต่ก่อนอื่นเลยฮะ ก่อนจะดูกัน อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้พวกเราด้วยครับ ก่อนอื่นเลยฮะ เรามาว่าถึงคอนเซปต์ของเจ้า R8 ตัวนี้กันก่อนนะ เขาบอกว่ามันคือสเปค R6 Mark ทู ฮะ ที่เอามายัดอยู่ในตัว อาร์ พี นั่นเองฮะ ออกมาเป็น R8 นะ ก็เรียกว่ามันเป็นเหมือนภาคต่อของ อาร์ พี ที่ดีขึ้นนั่นแหละ สเปคต่างๆนะ รวมถึงมาตรฐานต่างๆ ที่เราเพิ่งจะมาทำได้ใน R6 Mark ทู ตอนนี้ถูกจับมาอยู่ใน R8 เกือบทั้งหมดเลยฮะ รวมถึงขนาดของเขาเนี่ยก็เท่าใกล้เคียงกับ อาร์ พี นะ ใครที่เคยจับ อาร์ พี มาแล้ว แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็น Full Frame ที่เล็กเบาแล้วก็ถูกด้วยเนี่ย ตัวนี้ฮะเรียกว่าเป็นภาคต่อเลยฮะ ใครที่มี อาร์ พี อยู่ ฟังเสร็จปุ๊บ อาจจะต้องเอาไป turn เป็น R8 เลยด้วยซ้ำฮะ อย่างแรกเรามาดูขนาดและน้ำหนักฮะ อันนี้เอา อาร์ พี มาเทียบนะ อันนี้เป็น อาร์ พี นะ อันนี้ R8 นะครับ ขนาดและน้ำหนักมันแทบจะเท่ากันเลยนะ สำหรับตัว R8 ฮะ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด กรัมนะ อาร์ พี อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบห้า กรัมฮะ โอ้โห เรียกว่าเบาลงด้วยซ้ำฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมจะกล่าวถึงเขาฮะ ก็คือเรื่องน้ำหนักเนี่ย นั่นก็คือ Sony zv-1 นั่นเองฮะ ตัวนี้ออกมานะ ก็ถือว่าเขาตีในสาย vlog เลยฮะ เป็นแบบเล็กๆเบาๆอะไรแบบนี้ฮะ สี่ร้อยแปดสิบสาม กรัมด้วยกันฮะ เรียกว่าหนักกว่า R8 นิดนึงฮะ โอ้โห แต่ R8 ฮะ ออกมาเรารู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็น Full Frame ยิ่งใหญ่เลยอ่ะ มันไม่ใช่แบบ น่าจะไม่เบาอะไรแบบนี้ฮะ อันนี้บอกขนาดแล้วก็น้ำหนักก่อนฮะ ว่ามันเบากว่า zv-1 นะ จะได้นึกภาพออกว่าตัวจริงมันเล็กและเบาขนาดไหนฮะ รวมถึงเบากว่า อาร์ พี ด้วยซ้ำครับ อันนี้อยู่ในมือแล้วก็พูดให้ฟังแล้วกันว่ามันต่างกับ อาร์ พี ยังไงนะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยขนาดและน้ำหนักรูปร่างส่วนเว้าโค้งต่างๆเนี่ยมันแทบจะเป็น อาร์ พี เลยฮะ รวมถึงการใส่ เอส ดี card ในช่องแบตด้านล่างตรงนี้ก็เหมือน อาร์ พี นะ แต่ว่าเออแล้วอย่างนี้ยก อาร์ พี มาเหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรแบบนี้ ผมบอกว่ามันเปลี่ยนโครงสร้างใหม่นะ ดูจากสวิตช์ด้านบนตัวนี้ฮะ อันเก่าเนี่ยจะเป็น on off นะ อาร์ พี เป็น on off ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น ถ่ายภาพนิ่งกับวิดีโอฮะ อันนี้ก็ถือว่าตอนนี้ Canon เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้หมดแล้วฮะ ส่วน on off ฮะย้ายมาอยู่ที่ตัวผลักตรงนี้นะ ก็จะเป็น on off ฮะ แล้วก็มีตัวล็อกอยู่ตรงกลางนั่นเองฮะ อันเก่าเนี่ยก็จะเป็นล็อกอย่างเดียวนะ dial ข้างบนนะฮะคล้ายๆเดิมฮะ ก็อยู่ตำแหน่งเดิม ปุ่มต่างๆฮะ dial M function ปุ่มชัตเตอร์ต่างๆเนี่ยขนาดใกล้เคียงกับเดิมเลยนะ แล้วก็ปุ่มด้านหลังทุกอย่างฮะ การวางทุกอย่างจอต่างๆเนี่ยมันแทบจะเป็น อาร์ พี เลยแหละ เพียงแต่แบบว่าก็มีการเปลี่ยนใหม่นะ texture ต่างๆ การผิวสัมผัส การหมุนที่มันง่ายขึ้นอะไรแบบนี้ฮะ Canon ก็พยายามปรับปรุงนะ เรียกว่าไม่ได้ใช้ อาร์ พี ยกมาแล้วเปลี่ยนแต่ไส้อะไรแบบนี้นะ อันนี้เขาก็มีการเปลี่ยนด้านนอกด้วยนั่นเองครับ มาพร้อมกับเซนเซอร์ Full Frame นะ ย้ำอีกทีว่า R8 เป็น Full Frame ฮะ ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลฮะ หลายคนบอกว่า เฮ้ย ยี่สิบสี่ ล้านอีกแล้วฮะ Canon ทำไมชอบตัวเลขนี้จังเลย ยี่สิบสี่ ล้าน อาจจะน้อยไปหรือเปล่าฮะ ก็ Canon ตอนนี้คิดมาแล้วฮะว่าเซนเซอร์ Full Frame เนี่ยมันอาจจะเหมาะกับช่วง ยี่สิบสี่ ล้านนะ เพราะว่าพอ Canon ทำ ยี่สิบสี่ ล้านบนเซนเซอร์ Full Frame เนี่ยสามารถเอาพื้นที่พิกเซลต่อหนึ่งพิกเซลที่มันใหญ่ขึ้นเนี่ยเอาไปทำอะไรต่างๆมากมายอะทั้งเรื่องการโฟกัสนะ dynamic range ที่ดีขึ้นนะ การโฟกัสในที่มืดนะรวมถึงเรื่องของ ไอ เอส โอ ที่ดันขึ้นไปแล้ว noise เนี่ยมันยังไม่เยอะอะไรแบบนี้นะ Canon ก็เลยชอบไปแล้วไง ยี่สิบสี่ ล้าน หลายคนอาจจะบ่นนิดหน่อยนะแต่ว่าถ้าคุณรับได้นะ ยี่สิบสี่ ล้านมันก็ใช้งานได้เยอะพอสมควรนะ แต่ถ้าต้องการอาวุธหนักเลยนะ ก็ไป R5 อะไรพวกนั้นนะ หรือว่ารอตัวรุ่นใหม่ที่จะออกมา มาว่ากันที่ความไวกันบ้างฮะ การถ่ายต่อเนื่องของเขาฮะทำได้ mechanic หก เฟรมฮะ แต่ว่าอิเล็กทรอนิกส์ฮะ ฟังให้ดีฮะ สี่สิบ เฟรมต่อวินาทีฮะ โอ้โห เรียกว่าเป็นตัวที่แบบว่า full frame นะ แต่ถ่ายได้ สี่สิบ ภาพต่อวินาทีฮะ ใครที่เป็นแบบว่าอยากเอาไปรัวๆอะไรแบบนี้ฮะ ตัวนี้ถือว่าเยอะมากนะ ความคิดผมเนี่ยพอมันเป็น full frame ฮะ ข้อมูลมันจะเยอะใช่ไหม แล้วก็คุณถ่ายได้ถึง สี่สิบ ภาพเนี่ยก็ถือว่าเร็วมากๆนะ แล้วก็รวมถึงเอ่อ speed shutter ต่างๆฮะ ก็จะเป็นถ้าเป็น mechanic ก็จะเป็น หนึ่งต่อ สี่พัน นะ แต่ถ้าเป็นอิเล็กทรอนิกส์ก็ หนึ่งต่อ แปดพัน อันนี้เป็นมาตรฐานใหม่อยู่แล้วนะ ก็ไม่ได้ต้องการเอ่อ mechanic ที่ต้องการเป็น หนึ่งต่อ แปดพัน อะไรแบบนี้ฮะ อันนี้ก็เป็นการลดต้นทุนไปด้วยนะ รวมถึงอีกอย่างหนึ่งที่ต้องรู้ไว้เกี่ยวกับ R8 ตัวนี้ฮะ ตอนนี้ม่านชัตเตอร์ที่เป็น mechanic เขาลดเหลือแค่ หนึ่ง ม่านเท่านั้นนะ ปกติกล้องทั่วไปที่มี mechanic shutter ก่อนหน้านี้ของ Canon ก็จะมีหมดเลยนะ บางรุ่นเนี่ยออกมาใหม่ๆเดี๋ยวนี้ไม่มี mechanic shutter แล้วนะ เป็นอิเล็กทรอนิกส์ล้วนอะไรแบบนี้ฮะ ใครที่อยากได้ mechanic อยู่นะ ก่อนซื้อก็อย่าลืม test หรือว่าทดสอบตรงนี้ด้วยฮะ Canon ตัวนี้ความจริงควรจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์ล้วนแล้วฮะ แต่ว่า Canon เขาก็ยังลังเลฮะที่จะเอ้ยย้ายไปเป็นอิเล็กทรอนิกส์ล้วนอะไรแบบนี้ฮะ เพราะมันมีเรื่องของการ sync กับแฟลชเรื่องของการจับภาพเรื่องของการ เอ่อมีเอฟเฟกต์ต่างๆนะถ้าคุณถอดออกไปเลยเนี่ยอาจจะมีผลนะบางคนเนี่ยยังต้องการ mechanic อยู่นั่นเองนะ Canon เลยลดเหลือหนึ่งม่านนะตัวนี้ก็ถือว่ามันแทบไม่มีผลในการใช้งานแหละมันก็ยังเป็น mechanic อยู่นั่นเองนะแต่ว่ากลไกการทำงานผมบอกเลยว่ามันเหลือหนึ่งม่านเท่านั้นนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นทางออกที่ดีนะแทนที่คุณจะถอดออกสองม่านเลยอะไรแบบนี้คุณก็ถอดเหลือหนึ่งม่านนะอันนี้ก็สามารถลดต้นทุนได้ฮะทำให้ R แปด ตัวนี้ราคายังพอรับได้อยู่นั่นเองครับมาว่าถึงการโฟกัสกันต่อฮะ Canon ก็เป็น Dual Pixel อยู่แล้วนะการโฟกัสต่างๆถือว่าไวเร็วเงียบอยู่แล้วฮะตัวนี้เขาก็ เขา Canon เขาแทบจะไม่พูดถึงจำนวนจุดโฟกัสบนกล้องอยู่แล้วนะทุกวันนี้เขาแบบเหมือนมันมันเยอะไปหมดแล้วอะมันก็เลยไม่พูดว่าเอ้ยกี่จุดกี่ร้อยจุดนะแต่ว่าตัวนี้ผมแอบอ่านสเปคมาเขาเคลมมาว่าพันกว่าจุดเลยนะแล้วก็ครอบคลุมพื้นที่ฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะร้อยคูณร้อยฮะแต่ตอนที่คุณเป็น servo เนี่ยมันจะเหลือเก้าสิบคูณร้อยฮะซ้ายขวาจะเหลือนิดนึงนะส่วนแนวตั้งเนี่ยก็คือถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะตัวนี้อย่างที่บอกว่าพอเซนเซอร์มันใหญ่ใช่ไหมตอนหนึ่งพิกเซลมันใหญ่แค่ยี่สิบสี่ล้านเท่านั้นเองนะพื้นที่มันก็ใหญ่นะพอใหญ่ปุ๊บเนี่ยคุณเร่ง ไอ เอส โอ ไปเลยฮะ maximum เนี่ยก็เป็นแสนอยู่แล้วฮะขึ้นไปเป็นแสนเนี่ยนะกล้องรุ่นใหม่ๆถ้าพิกเซลเยอะๆเนี่ยจะเห็นเลยสังเกตง่ายๆเลยว่าเฮ้ย ไอ เอส โอ สูงสุดมันจะอยู่แค่หลักหมื่นนะ สามหมื่น หกหมื่น อะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวนี้อย่างที่บอกไปแล้วฮะว่ามันไวแสงมากๆฮะมันก็สามารถเร่งไปถึงแสนนึงได้เลยนะหมายความว่าถ้าเพดานมันสูงแล้วเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องไปใช้แสนนะคุณก็ใช้ระดับหมื่นนี่แหละหมื่นสองหมื่นอะไรนี่แหละแต่ว่า noise เนี่ยมันจะน้อยกว่าพวกที่เพดานต่ำนั่นเองนะรวมถึงการโฟกัสในที่มืดฮะ Canon เก่งอยู่แล้วนะตัวนี้ทำให้ถึงลบหก อี วี ครับฟังก์ชันในการโฟกัสต่างๆฮะยกข้อดีมาจาก R หก Mark ทู ทั้งหมดเลยฮะเรื่องของคนสัตว์ยานพาหนะต่างๆการลำดับเอ่อ priority ตาซ้ายตาขวาอะไรแบบนี้ฮะอยากจะจับ cockpit อยากจะจับ body ของยานพาหนะตัวนี้เหมือนกับ R หก Mark ทู ที่เคย review ไปแล้วทั้งหมดนะเรียกว่าเอาข้อดีมาจากรุ่นใหญ่มาใส่ในตัวนี้ครบๆเลยครับ เอช ดี อาร์ Moving Subject ก็ยังมีอยู่ฮะใครที่เป็นสาย เอช ดี อาร์ นะถ่ายวิวถ่ายสภาพแสงที่มันต่างมากๆฮะคุณรัวปึ๊กปึ๊กปึ๊กเสร็จปุ๊บสามภาพมาฮะแล้วมีวัตถุที่มันเคลื่อนอยู่ฮะเช่นนกบินรถวิ่งอะไรแบบนี้ฮะในฟังก์ชันนี้ฮะ Canon เขาก็จะเลือกวัตถุที่มันเคลื่อนไหวมาแค่อันเดียวนะอย่างเช่นนกบินผ่านไปฮะสามภาพสามตำแหน่งเลยอะไรแบบนี้ฮะ Canon ก็จะเลือกมาแค่ตัวเดียวนะในภาพเราก็จะมีนกตัวเดียวฮะที่มันบินอยู่อะไรแบบนี้ฮะไม่ใช่รัวปุ้งปุ้งมาสามภาพอะไรแบบนี้ฮะ เอช ดี อาร์ Moving Subject ก็ยังมีนะรวมถึง Scene Mode ฮะ ใครหลายคนที่เคยชอบใช้ Scene Mode นะ บางคนเนี่ยซื้อกล้องโปรไปใช่ไหมฉันเป็น Full Frame ฉันก็จะถ่ายแต่โหมด manual อะไรอย่างนี้อย่างเดียวฮะ อย่าลืมเข้าไปดูที่ Scene Mode นะ เอส ซี เอ็น ตรงนี้ลองหมุนไปดูนะ มันจะมี Scene Mode ต่างๆที่ Canon เขาทำมา แล้วทำมาแบบใส่ใจค่อนข้างดีแทบทุกอันเลยฮะ ทั้งหมด พาโนรามานะ ถ่ายย้อนแสง เอช ดี อาร์ ต่างๆนะ โหมด Panning อะไรพวกนี้ที่เราเคยใช้กัน ตัวนี้ถือว่าเป็นตัว ข้างล่างนะ ถือว่าเป็น Full Frame ตัวล่างสุดของเขาฮะ เพราะนั้นโหมด Scene ก็ยังให้มาครบๆเช่นกันครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งที่หลายคนเนี่ยฮือฮามากฮะ ฟังก์ชันนี้ผมไม่เห็นในกล้องแบรนด์อื่นนะ ตอนนี้นะวันนี้นะ มีเฉพาะ Canon นั่นเองนะ นั่นคือ Digital Teleconverter ฮะ อย่างเช่นเลนส์ตัวนี้ฮะ ยี่สิบสี่ถึงห้าสิบ มิลลิเมตรใช่ไหม แต่ว่าเฮ้ยคุณอยากจะซูมดึงวัตถุที่มันอยู่ไกลออกไปเข้ามาอีกอะไร อยากได้เลนส์ร้อย อยากได้เลนส์สองร้อย อะไรประมาณเนี้ย อันเนี้ยมันคือ Digital Teleconverter กดปุ๊บคูณสองนะ จาก ห้าสิบ มิลนะกลายเป็น ร้อย มิลนะ แล้วก็คูณสี่ได้ด้วยนะ จาก ห้าสิบ มิลนะกลายเป็น สองร้อย มิลนะ และที่สำคัญคือพิกเซลมันไม่ลดนั่นเองฮะ ก็คือ ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลหมดเลยอ่ะ คุณเหมือนซูมเปล่าๆเลย มันไม่ใช่ digital zoom ที่ว่า เฮ้ย คุณถ่ายใหญ่มาก่อนนะ แล้วคุณมา crop ตรงกลางใช่ไหม มันก็อาจจะ ยี่สิบสี่ ล้านพอ crop tele ดึงเข้ามา มันก็อาจจะเหลือ สิบสอง ล้าน เหลือ หก ล้านอะไรแบบนี้ แต่อันนี้ไม่ใช่นะ มันคือ Digital Teleconverter ที่แบบว่ากดปึ้ง ซูมเข้ามาอีก เข้ามาอีก สอง เอ็กซ์ ได้ สี่ เอ็กซ์ ได้ และจำนวนพิกเซลไม่ลดด้วยฮะ มันคือ ยี่สิบสี่ ล้านเลยนะ เท่าที่ผมลองนะ ฟังก์ชันนี้เนี่ย หลายคนถามว่า เฮ้ย มันดีไหม สรุปมันคูณไป มันดึงเข้ามาจริงนะ แต่ว่ามันแตก มันเละ มันรับไม่ได้หรือเปล่าฮะ เพราะว่าจำนวนพิกเซลมันก็เท่าเดิมด้วยนั่นเองฮะ ผมต้องบอกตรงนี้ว่า Canon ทำฟังก์ชันนี้ได้ค่อนข้างดีมากนะ ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนแบบซีเรียสต้องการภาพแบบคมกริบอะไรแบบนี้ฮะ คุณคูณสี่ไปเลยนะ ภาพออกมาแล้วคุณไปโพสต์ Facebook โพสต์ Instagram โพสต์ที่ไหนกันเนี่ย คนไม่รู้แน่นอนนะ ผมบอกเลยว่า Quality ตรงคูณสองกับคูณสี่เนี่ย มันไม่ได้ลดไปจนตาคุณมองเห็นได้ในพวกโซเชียลเน็ตเวิร์กแน่นอนนะ คุณภาพมันยังดีอยู่ ภาพยังคมอยู่ฮะ อาจจะมีการ distort ลงไปนิดหน่อยนะ พวกพิกเซลต่างๆอาจจะไม่ได้คมกริบเท่าแบบว่า เฮ้ย คุณซื้อเลนส์สองร้อยมิลหรือว่าร้อยมิลตรงๆมาใช้นะ แต่ว่าผมบอกเลยว่าคุณภาพแล้วก็ฟังก์ชันนี้มีดีกว่าไม่มีนั่นเองครับ ฟังก์ชันถัดมาเป็นฟังก์ชันที่ผมชอบมากๆนะ ตั้งแต่มันออกมาวันแรกที่รู้ว่ามีฟังก์ชันนี้เนี่ย โอ้โห ดีใจมากนะ เพราะมันตรงกับปัญหาที่เราประสบอยู่เลยฮะ นั่นก็คือ anti flicker นั่นเองฮะ ก่อนหน้านี้เนี่ยมันมี anti flicker ออกมาใช่ไหม หมายความว่าเวลาไฟบ้านนะ มันกระพริบหรือว่าไฟ แอล อี ดี เราใช้หลายแบบอะไรแบบเนี้ย บางทีมันกระพริบนะ แล้วเราไปถ่ายภาพหรือเราถ่าย test charge ก็ดีนะ หรือว่าถ่ายอะไรเนี่ย มันจะวิ่งเป็นเส้นนะ ภาพเราจะเห็นเลยว่ามีแถบดำๆวิ่งอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าความถี่ของกล้องมันไม่สัมพันธ์กับไฟใช่ไหม แล้วบางทีเนี่ยไฟก็ใช้หลายแบบด้วยฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความถี่ของไฟมันจะไม่ได้เป็น หนึ่งร้อย เฮิร์ตซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เลขถ้วนๆอะไรแบบนี้ใช่ไหม Canon เขามีการปรับปรุงมาเรื่อยๆนะ ก็คือมีให้ตั้งแบบว่าเป็นทศนิยมเลยนะ คุณจะตั้ง หนึ่งร้อยจุดหนึ่ง หนึ่งร้อยจุดสอง หนึ่งร้อยจุดสาม อะไรประมาณนี้ฮะ ก็คือไปตั้งได้นะ แต่ว่าตอนที่ผมทำงานหรือว่าถ่ายงานเนี่ย ผมต้องตั้งเองนะ หมายความว่าลองไปเรื่อยนะ เฮ้ย หนึ่งร้อย ได้ไหม เฮ้ย ไม่ได้ เปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยจุดหนึ่ง หนึ่งร้อยจุดสอง อะไรแบบนี้นะ จนกว่ามันจะ เฮ้ย มันนิ่ง มันไม่มีเส้นวิ่งแล้วอะไรแบบนี้ เราก็คือ โอเค เราก็ทำงานต่อได้อะไรแบบนี้นะ แต่ว่าถ้าคุณเปลี่ยนไฟ เปลี่ยนสถานที่ รวมถึงเปลี่ยนกล้อง มันก็ต้องจูนทุกครั้งถูกไหม แต่ว่าตอนนี้ฮะ เขามาแล้วนะ ฟังก์ชันที่เรียกว่าถูกใจผมมากนะ ก็คือปกติเนี่ยมันมี anti flicker shoot ใช่ไหม อันเนี้ยจะมี on off เข้าไป on off ได้นะ แต่ตอนนี้เขาเพิ่มมาเป็น เอช เอฟ anti flicker shooting นะ พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยคุณไปเปิด on นะ แล้วข้างล่างมันก็จะมี manual setting นะ อย่างที่เคยตั้งแบบ manual นะ แล้วก็มี auto detecting ด้วยนะ หมายความว่าไงฮะ พอคุณกด auto detect ไปใช่ไหม กล้องมันจะขึ้นมาเลยฮะ ว่า เฮ้ย ตอนเนี้ยคุณเล็งไปเลยที่ไฟแหล่งกำเนิดไฟต่างๆของห้องคุณนะ แล้วคุณก็กดโอเคไปปึ้งเนี่ย มันจะเขียนว่า detecting อยู่อะ ก็คือเหมือนมันคำนวณแป๊บหนึ่งนะ แล้วมันก็จะขึ้นมาเลยฮะว่าความถี่ของเราเนี่ย หนึ่งร้อย เฮิร์ตซ์ อันนี้คือไม่มี flicker นะ ก็คือ หนึ่งร้อยจุดศูนย์ เฮิร์ตซ์ ฮะ แล้วเขาก็บอกว่ากรุณาเปลี่ยนชัตเตอร์ไปที่ หนึ่งต่อ หนึ่งร้อยจุดศูนย์ นะ เราก็แค่กด yes ไปปึ้งปุ๊บเนี่ย speed มันก็ไปอยู่ตรง หนึ่งร้อยจุดศูนย์ แล้ว แล้วก็ทำให้ไม่มี flicker เลยฮะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะ auto detect เลยฮะ แล้วก็ เฮ้ย คุณจะเอา speed นี้ไหม เอาปึ้ง ใช้งานทำงานได้เลย อะไรแบบนี้ถือว่าง่ายแล้วก็ดีมากๆครับ ฟังก์ชันนี้ ทีนี้มาว่าถึง part วิดีโอบ้างฮะ ตัวนี้เป็นอย่างไรนะ ก่อนอื่นเลยบอกก่อนนะว่า Memory Card ที่ใช้กับตัวนี้เนี่ยมันเป็น เอส ดี Card หนึ่ง สล็อตนะ อย่างที่บอกว่ามันเป็น Full Frame ตัวล่างสุดนะ ใครที่อยากจะโอ้ถ่ายวิดีโอยิ่งใหญ่ใช้ ซี เอฟ Express ก็ไปใช้ตัวบนนะ ตัวนี้เป็นตัวล่างสำหรับใครที่ถ่ายวิดีโอแบบว่าไม่ซีเรียสมากนะ มาเริ่มที่ฟังก์ชันสเปคของเขากันก่อนเลยฮะ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมฮะ สูงสุดของเขา ถ่ายต่อเนื่องได้ สามสิบ นาทีนะ เพราะว่าใช้ เอส ดี card นั่นเองนะ มันก็จะมี limit นะ จะไม่มีแบบว่า เฮ้ย ตัวนี้ no limit ถ่ายไปเร็วยาวอะไรแบบนี้นะ Canon เขาจะบอกหมดเลยนะ แบบละเอียดละเอียดเลยฮะ โฟร์ เค หกสิบ เฟรม ถ่ายได้ สามสิบ นาทีนะ โดยประมาณนะ แล้วก็ถ้าเป็น โฟร์ เค สามสิบ เฟรมนะ ลดลงมาหน่อยฮะ ถ่ายได้ สอง ชั่วโมงด้วยกันนะ รวมถึง Full เอช ดี หนึ่งร้อยแปดสิบ เฟรมฮะ เอาไป slow ใช่ไหม ตัวนี้ถ่ายได้ ยี่สิบ นาทีต่อเนื่องฮะ ใครที่อยากเอาไป slow มันปกติก็ถ่ายเป็น footage สั้นๆอยู่แล้วนะ แล้วก็ไป slow นะ ไม่มีใครถ่าย ยี่สิบ นาทีหรือเกินกว่านั้นอยู่แล้วนะ อันนี้ก็ถือว่ารับได้นะบน เอส ดี card แค่สล็อตเดียวครับ แล้วบน เอส ดี card สล็อตเดียวฮะ ความเก่งเขาบรรจุลงไปได้ขนาดไหนฮะ ต้องบอกว่าให้มาหมดเลยเหมือนเดิมเลยนะ Canon Log สาม ฮะ มีฮะ เอช ดี อาร์ พี คิว มีนะ สิบ บิต สี่สองสอง ฮะตัวนี้สามารถบันทึกได้เลยนะ แต่ว่าพวกสกุลไฟล์ต่างๆฮะการบีบอาจจะเป็น ไอ พี บี กับ ไอ พี บี Lite ฮะรวมถึงใช้ฟังก์ชัน .เอ็ม พี โฟร์ มา ตรงนี้ก็สามารถทำให้ไฟล์มันเล็กได้แหละ แล้วก็ลงไปใน เอส ดี card ได้นะ แต่ว่าความเก่งในส่วนของ เอช ดี อาร์ หรือว่า สิบ บิต สี่สองสอง อะไรพวกนี้ฮะยังมีครบนั่นเองครับ เรื่องถัดมาฮะที่หลายคนเนี่ยเฮ้ยถามว่ามันมีหรือไม่มีนะ ก็คือการสั่นใน body ฮะ ไอ เอส ในเซนเซอร์ของเขานั่นเองฮะ ตัวนี้ต้องบอกว่าไม่มีนะ ก็คือมันเป็นตัวล่างสุดใช่ไหม เขาก็ลดขนาดแล้วก็น้ำหนักลงฮะ แน่นอนว่าชัสซีที่มันใช้เรื่องการสั่นเนี่ยมันถอดออกไปตัวมันก็เลยทำได้เล็กแล้วก็เบาขนาดนี้นะ ใครที่อยากจะใช้ Canon ที่มีการสั่นในตัว body ฮะ ก็จะเป็นตัว อาร์ ห้า R6 อาร์ เจ็ด นะ R8 ไม่มีนั่นเองครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งที่มีประโยชน์มากๆในโหมดวิดีโอฮะ หลายคนเนี่ยเอาฟังก์ชันนี้ไปใช้นะ พอไปทดสอบเนี่ยถือว่าว้าวมากฮะ ก็คือ subject detect only อะ ก็คือเวลาที่คุณโฟกัสคนใช่ไหมหลังเบลออะไรแบบนี้ฮะ แล้วคนเนี่ยเดินออกจากเฟรมไปใช่ไหม อันนี้เนี่ยมันจะเลือกได้เลยฮะว่าจะ detect อะไรไว้ฮะ เช่น detect คนนะ แล้วฉากหลังเนี่ยมันเป็นกำแพงเป็นหญ้าเป็นอะไรที่มันไม่มีคนนะ มันห่างออกไปอะไรแบบนี้ใช่ไหม มันจะทิ้งเบลอไว้อย่างนั้นนะ มันจะไม่ servo ตามไปฮะ เอาง่ายๆคุณ servo หน้าคนอยู่แล้ว แล้วคนเดินออกไปอ่ะ มันควรจะไปหาอะไร detect ใช่ไหม มันควรจะไปเป็นฉากหลังชัดอะไรขึ้นมาแบบนี้ฮะ พอคนเดินกลับมาคนมาชัด คนเดินออกหลังชัดอะไรแบบนี้ฮะ แต่อันนี้คือคนชัดตอนที่อยู่ในเฟรมนะ พอคนเดินออก มันจะทิ้งช่วงโฟกัสไว้แถวๆที่คนเดินออกไปฮะ ทำให้หลังเนี่ยยังเบลอเท่าเดิมอยู่นะ จนกว่าคนจะเดินกลับเข้ามา คนก็ชัดต่อเลยอะไรแบบนี้ฮะ เป็นการทิ้งฉากหลังให้มันเบลอไว้ฮะ ตรงนี้ก็มาเลือกได้อีกฮะว่าคุณจะทิ้งพวกน้องแมวไว้ฮะ หรือว่ายานพาหนะไว้นั่นเองนะ มันก็จะมีให้เลือกเข้าไปเยอะแยะเลยนะ มีคนสัตว์ยานพาหนะ หรือว่าจะปิดนะ อยากให้เดินออกหลังชัดเลยอะไรแบบนี้ก็ได้ฮะ หรือว่าจะเป็น auto ฮะ ก็เลือกเอาเองฮะ กล้องเลือกเอาเองว่าจะ detect อะไรที่มันอยู่ใกล้ๆอะไรแบบนี้ฮะ ฟังก์ชันนี้อาจจะดูแบบเฮ้ยธรรมดาอะไรแบบเนี้ยไม่เห็นจะต้องมาพูดเลยฮะ แต่ว่าคนที่เขาถ่ายวิดีโอนะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานคนเดียวตั้งไว้กับตัวเองแบบนี้ใช่ไหม หลายคนเจอปัญหานี้ฮะ Canon แก้ให้แล้วครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆในวิดีโอที่ Canon เคยออกมาก่อนหน้านี้ฮะ ทั้งตัวที่เน้นวิดีโอจ๋าๆเลยฮะ รวมถึงตัวล่างสุดตรงนี้ฮะ ก็เอามาแบบครบๆด้วยกันนะ มีอะไรกันบ้างนะของ Canon ที่เป็นฟังก์ชันวิดีโอที่อำนวยความสะดวกฮะ Focus Breathing ฮะ โอ้โห ตอนนี้กำลังฮิตกันมากแล้วก็พูดถึงกันเยอะแยะมากมายฮะ เปลี่ยนระยะโฟกัสนะ แต่ว่ามุมหรือว่าขอบภาพเนี่ยมันไม่บิดเบี้ยวตามไปฮะ ก็นิ่งๆเลย อันนี้เป็นความสามารถของกล้องนะ รวมถึง เอ เอฟ Speed Adjust ฮะ ก็คือ โฟกัส auto นี่แหละ จะเร็วจะช้า อันนี้ปรับได้นะ Aspect Marking ฮะอ่า ก็คือแบบว่าบอกไกด์เลยว่าคุณเอาไปตัดต่อจะเป็นตรงนั้นตรงนี้ฮะมีสีขึ้นมาบอกนะ แล้วก็ในส่วนของ focus guide ฮะ เวลาที่เรา manual focus นะ ก็จะมีบอกเป็นขีดอะไรแบบนี้ฮะ อันนี้ Canon มีให้ครบๆใน อาร์ แปด ครับ อีกสิ่งหนึ่งในวิดีโอที่ผมชอบมากๆนะ ออกมาตอนที่มันเป็น อาร์ เจ็ด ใช่ไหม ตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะ นั่นคือในฟังก์ชันของเอ่อ Digital Zoom นะ ตัวนี้เนี่ยสามารถซูมได้ สิบ เอ็กซ์ เลยฮะ ตอนถ่ายวิดีโอเนี่ยซูมแบบปรื๊ดเข้าไปเลยนะ มันเหมือน power zoom เลยอะ คือกดแบบว่าจะมี tele กับ wide อะ แล้วก็คุณก็กดขึ้นลงที่ dial ด้านหลังเลย มันจะซูมแบบฟรูดเข้าไปแบบ smooth มาก แล้วก็ออกมาเร็วมากอะไรแบบนี้ฮะ อันนี้เนี่ยใครที่แบบว่าอยากได้ feel แบบว่าสมัยก่อนนะ ใช้ Handycam ฮะ Sony อะไรแบบนี้ฮะ ตัวนี้มีเลยนะ แล้วก็เอามาจาก อาร์ เจ็ด นะ ถือว่าเป็นข้อดีที่อีกอันหนึ่งที่เอามาจาก อาร์ เจ็ด ที่ออกมาก่อนหน้านี้ครับ ก่อนจะพูดเรื่องที่สำคัญที่สุดนะ ตัวนี้บอกนิดนึงว่าใช้แบตเตอรี่ แอล พี อี สิบเจ็ด นะ เป็นแบตรุ่นรองมานะ ก็ถือว่าเป็น Full Frame ที่ใช้แบตตัวเล็กอยู่ฮะ เหมือน อาร์ พี นั่นเองนะ และก็มาถึงเรื่องที่สำคัญที่สุดนะ นั่นก็คือในส่วนของราคานั่นเองฮะ หลายคนเนี่ยยังไม่รู้นะ วันนี้ผมจะบอกให้เลยครับ ราคาเปิดมาของ body ของเขาฮะ ห้าหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ในส่วนของอีกชุดหนึ่งฮะ ชุด kit ของเขาฮะ หกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ก็ถือว่าเพิ่มมาอีกหลักพันนะ ยังไม่ถึงหมื่นนะ ก็ได้เลนส์ kit ด้วยนะ ตัวนี้เป็น ยี่สิบสี่ ห้าสิบ นั่นเองนะ แล้วก็เป็น F ไหลด้วยนะ แต่ว่าคุณภาพจะเป็นยังไงฮะ เดี๋ยวผมจะเอามา review ให้ฟังเร็วๆนี้ฮะ ว่าเลนส์ kit ที่มา อาร์ แปด ตัวนี้ฮะ ถือว่าเทพหรือเปล่านะ รับได้ขนาดไหนฮะ แต่ว่าตอนนี้ฮะ ไปจองกันได้แล้วที่ FOTOFILE ครับ Canon EOS R แปด ตัวนี้เรียกได้ว่าตอบโจทย์แล้วก็เติมเต็มช่องว่างของ Canon ได้ดีเลยนะ เป็นภาคต่อของ อาร์ พี นะ แต่เอาความเก่งของ R6 Mark ทู เอามาใส่ในตัวนี้ได้แบบคุ้มๆเลยนะ แถมราคายังดีด้วยฮะ จับต้องได้นั่นเองนะ รวมถึงเลนส์ของเขาก็ออกมาแบบเล็กๆเยอะแยะแล้วนะ ตอนนี้ทั้งเลนส์ fix เลนส์ซูมมาก็ออกมาแบบเบาๆแล้วฮะ ใครที่สนใจก็ไปจับจองกันได้นะ แล้วก็ใครที่สนใจฟังก์ชันไหนฮะ หรือว่าชอบฟังก์ชันไหนไม่ชอบฟังก์ชันไหนในตัวนี้ฮะ ฟังก์ชันตัวนี้ในตัวนี้อาจจะดีกว่าอะไรแบบนี้ฮะ อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างมาให้ด้วยฮะ ผมกับทีมงานจะคอยอ่านแล้วก็ตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะฮะ และถึงเวลาแล้วครับที่คุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะซื้อหรือไม่ซื้อครับ